ครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พักเที่ยงพี่น้องเอ้ยอ่ามากินข้าวนํากันพี่น้องอาหารเฮาก็อ้มมนาขาเป็ดพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ยอดอันนั้นมเอพี่น้องมามาแซ่บๆนํากันเนาะพบ่มีอันนั้นคากล้องโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยสิตั้งถ่ายเนาะ lười em này Lúc sau cà bộ kinh cao thì กินข้าวไว้ปใส่ม่ามัอปิดเไหมออเนนอยาใส่มือไปหน่อย เอากินกับสอนไปเนาะใส่มือนก็นได้เนะาะถันเอากินอื่านอื่นมันจะชินเป็ดไปเนาะ cho kênh cao hay không phải không ạ ของน้องเออน้องให้องอไปไม่กินตานละ,ะมาไมป,ไปอ่ะ 嗯。<Yeah. S 1> <laughs> giờ kinh không heo

máu mất mất bố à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  chúng ta tựa

អ <Net -hertz> ោចចောက်ហ្នឹងណែគូចောက်ໂຕនេះនេះចောက်នេះនេះ ມາແຕງແຕງພີແຕມຫງພີນ້ອຍຈบ่ລື້ຍັງພີ່ນ້ອອົາສາັິນຂໍຈົນີ້ນ